การนั่งสมาธิเอาเท้าซ้ายมาทับเท้าขวาจะผิดหรือไม่กับนั่งพับเพียบจะผิดหรือไม่ไม่ผิด นั่งยังไงก็ได้ที่มีความสบาย แต่ตอนนี้ มันเป็นยังไงจึงว่าเรามาจึงว่าบอกว่านั่งสมาธิ ขาขวาวางทับขาข้างซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายนะ ก็เหมือนทหารพวกเราเนี่ยอยู่ในกรมในกองขณะที่เราฝึกเนี่ย เราฝึกด้วยท่าทางอันนั้นพร้อมเพรียงกันเนี่ย แต่ว่ายืนแถวพักกับท่าทางอันเดียวกันนะยืนแถวตรงกับท่าทางอันเดียวกัน มันเป็นความสวยความงามใช่ไหมมันเหมาะสมมันเป็นระเบียบอันเดียวกันมันงดงามแต่ถ้าเราอยู่ในสนามรบเนี่ย รบทัพจับศึกอยู่เนี่ยจะมาพักเนี่ยเราจะพักในท่าไหนก็ความสะดวกของเราเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันต้องมาท่าพักอันนี้ข้าศึกมันแทงตายก่อนเลย จะไปไล่ตามลำดับไม่ได้ แต่ตอนนี้อันนี้เหมือนกันเรามาฝึกอบรมกันอยู่ในหมู่ในคณะเหมือนกับฐานอยู่ในค่ายนั่นแหละเป็นระเบียบอันเดียวกันมันสวยงาม แต่เมื่อเราปลีกแวะออกผู้เดียวเนี่ยการทำประกอบความภาคความเพียรสำคัญอยู่ที่สติมีสติแล้วเป็นความเพียร แต่ไอ้ท่าทางกิริยาการอะไรก็อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละคนไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นนะแต่ไอ้ความว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพื่อความงามเป็นลงไปเป็นระเบียบร่องรอยเดียวกัน เข้าใจ